จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดิน และทำให้พืชเติบโตได้อย่างดีสำหรับวิธีการทำเราก็จะตอกไข่ลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากตอกไข่เราจะใส่ผงชูรสไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนำไปเติมในน้ำได้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีหัวเชื้อเราจะใช้อาหารหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะหลังจากที่ใส่อาหารแล้วเราก็จะปิดฝาเขย่าค่ะ คนที่มีหัวเชื้อนะคะ เราก็จะใช้อาหารหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็หัวเชื้ออีกห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราจะเอาไปไว้ในที่ร่มรำไร หรือตากแดดทั้งวันเลยก็ได้ค่ะสำหรับการดูแลรักษาเราควรที่จะวางขวดให้เป็นแนวนอน จากนั้นเขย่าขวดวันเว้นวันก็ได้ค่ะ จุลินทรีย์ที่มีหัวเชื้อนะคะ เจ็ดวันสีจะเริ่มเปลี่ยน และเราสามารถนำไปใช้ได้เมื่อครบ สิบสี่ วันค่ะ ขวดที่ไม่มีหัวเชื้อ สิบสี่ วันสีจะเริ่มเปลี่ยนค่ะ ใช้กับพืชได้เมื่อครบ หนึ่ง เดือน จะใช้โดยการราดรดหรือฉีดพ่นก็ได้ค่ะ ในอัตราส่วน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำ สิบ ลิตร ใช้งานได้ทุกสัปดาห์เลย ใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยค่ะประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะ จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็ว เขียวสด รวมถึงการผลิดอกออกผลได้ดีด้วยค่ะ ทำได้ง่ายและมีประโยชน์ต่อพืชมาก การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยวิธีนี้นะคะ รับรองว่าแดงทุกขวดแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สุภาพรผิวขาวนะคะ วันนี้จะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดิน และทำให้พืชเติบโตได้อย่างดี เป็นจุลินทรีย์ที่ทำได้ง่าย ทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็ว ทำให้พืชเขียวงามค่ะ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีไข่หนึ่งฟอง น้ำปลาหนึ่งช้อน ชูรสหนึ่งช้อนค่ะ สุดท้ายก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ สำหรับวิธีการทำเราก็จะตอกไข่ลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากตอกไข่เราก็จะใส่ผงชูรสไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนส่วนผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำไปเติมในน้ำได้เลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนที่เราจะใช้สำหรับคนที่ไม่มีหัวเชื้อเราจะใช้อาหารหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ ซึ่งภาชนะที่เราใช้ใส่น้ำควรเป็นภาชนะที่โปร่งแสงหรือจะเป็นขวดน้ำเลยก็ได้ค่ะ หลังจากที่ใส่อาหารแล้วเราก็จะปิดฝาเขย่าค่ะ สำหรับคนที่มีหัวเชื้อนะคะ เราก็จะใช้อาหารหนึ่งช้อนต่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วก็หัวเชื้ออีกห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว เราอาจจะเอาไปไว้ในที่ร่มรำไร หรือตากแดดทั้งวันเลยก็ได้ค่ะ ควรที่จะวางขวดให้เป็นแนวนอน และหลังจากนั้นเขย่าขวดวันเว้นวันก็ได้ค่ะ สำหรับจุลินทรีย์ที่มีหัวเชื้อนะคะ เจ็ดวันสีจะเริ่มเปลี่ยน และเราก็สามารถนำไปใช้กับพืชได้เมื่อครบ สิบสี่ วันค่ะ สำหรับขวดที่ไม่มีหัวเชื้อ สิบสี่ วันสีจะเริ่มเปลี่ยนค่ะ แล้วเราก็สามารถนำไปใช้กับพืชได้เมื่อครบ หนึ่ง เดือน วิธีสังเกตว่าจุลินทรีย์เราสามารถนำไปใช้ได้หรือยัง เราก็จะดูที่สีนะคะ สีจุลินทรีย์เราจะเข้มขึ้นแบบนี้ค่ะ สำหรับจุลินทรีย์ที่เป็นแล้วนะคะ เราควรใช้ให้หมดภายใน หก เดือนเพื่อประสิทธิภาพที่สูงสุดค่ะ แต่ถ้าเราใช้ไม่หมดหรือจุลินทรีย์ของเราเริ่มจางลง เราก็สามารถมาขยายเชื้อจุลินทรีย์เพื่อเก็บไว้ใช้งานต่อไปได้ค่ะ การเอาไปใช้งานเราจะใช้โดยการราดรดหรือฉีดพ่นก็ได้ค่ะ ในอัตราส่วนหัวเชื้อจุลินทรีย์ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำ สิบ ลิตรค่ะ สำหรับการราดรดนะคะ เราก็สามารถเอาไปราดรดตรงโคนต้นไม้ของเราได้เลย ส่วนการฉีดพ่นเราก็จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มของต้นไม้เลยค่ะ การใช้งานนะคะ เราสามารถใช้งานได้ทุกสัปดาห์เลย ทั้งการราดรดและก็การฉีดพ่นค่ะ หรือสำหรับใครที่มีหัวเชื้อเยอะนะคะ จะใช้บ่อยมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะ สามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลยค่ะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะ จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็ว เขียวสด รวมถึงการผลิดอกออกผลได้ดีด้วยค่ะ เป็นจุลินทรีย์ที่ทำได้ง่าย และมีประโยชน์ต่อพืชมาก ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเรานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เราก็สามารถหาได้ในครัวเรือนของเรานะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถทำตามแบบที่เราพาทำได้เลยค่ะ การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยวิธีนี้นะคะ รับรองว่าแดงทุกขวดแน่นอนค่ะ